แต่งหน้าไม่ติดเพราะลืมทำสิ่งนี้หรือเปล่า
คือบางทีอะจิ๊ดก็มีปัญหาเกี่ยวกับการแบบหน้าหมองคล้ำแล้วก็ทาแป้งทารองพื้นไม่ติด ไม่เรียบเนียนบ้าง แล้วก็มีสิวอุดตันบ้าง เพราะว่าเกิดจากการที่แบบบางทีเราล้างหน้าไม่สะอาดมันก็เลยแบบสะสม จนจี๊ดอะได้มาลองสครับหน้าดูทุกคน แล้วคือมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็คือหน้าดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลย แล้วหน้าก็แบบ แต่งได้ติดขึ้นด้วย ก็เลยแบบ อยากจะมา ป้ายยาสครับตัวหนึ่ง
ก็คือนี่เลย baby scrub สครับเกลือผงสีชมพูจากปากีสถาน ที่เขาเป็นสครับเนื้อละเอียด ที่มีวิตามินซีถึง 90%ช่วยผลัดผิวชำระสิ่งสกปรกอุดตันบนใบหน้าทำให้หน้าเนียนกระจ่างใสช่วยขจัดความหมองคล้ำได้ดีมาก คือเหมาะกับทุกสภาพผิวแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันเลยทุกคน คือใช้ก่อนล้างหน้าแล้วก็ราคาน่ารักมาก199 บาท ตอนนี้เขาฟรีซิลิโคนขัดหน้าด้วยนะ รีบไปตำกันล่ะ